เรามาเข้าใจ basic แท่งเทียนก่อนเราจะได้รู้ นัยยะนะครับ ปกติเนี่ยนะครับ แท่งเทียนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นราคาเปิด ตรงนี้เป็นราคาปิด คำถามครับ ถ้าราคาปิดสูงกว่าราคาเปิด มันจะกลายเป็นแท่งเทียนสีอะไร สมมุติเราเปิดที่ราคา 2,000 นะครับ ปิดที่ 2,500 อันนี้ให้เห็นตัวเลขเลย ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นแท่งเทียนสีอะไรครับ ถูกต้องครับ เป็นสีเขียวนะครับ นี่คือ basic เนาะ เห็นไหมก็เป็นแท่งเขียวเลยนะครับ เขียวขึ้นมาแบบนี้ แล้วตรงไส้มันล่ะเกิดจากอะไรครับ มาดูพื้นฐานกันนะ ไส้มันเกิดจากอะไรครับ ไส้มันคืออะไร คือ จุด สูงสุด ที่ราคาเคยไปถึง อาจจะไปถึงที่ 2008 แล้วไส้ล่างคืออะไรครับ ไส้ล่างคือจุดต่ำสุดที่ราคาเคยไปถึง ตรงนี้อาจจะเป็น 1998 โอเคไหม เนี่ย นี่คือแท่งเทียน 1 แท่ง มีราคาเปิด ราคาปิด จุดสูงสุด จุดต่ำสุดนะครับ อีกแท่งหนึ่งนะ มาดูตัวอย่างอีกแท่งหนึ่ง ราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิดจะเป็นสีอะไรครับทุกคน ตรงนี้ง่ายละ ปิดต่ำกว่าเปิดนะครับ สมมุติราคาเปิดมาที่ 2,000 นะครับ ปิดที่ 1,995 จะเป็นสี แน่นอนถูกต้องครับนะถูกต้องครับทุกคน จะกลายเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ เนี่ยเห็นไหมที่มาของแท่งเขียวแท่งแดง นะครับ สวิงตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ปลายไส้ตรงนี้ก็จะเป็น จุดอะไรครับ สูงสุด ของราคาที่มันเคยสวิงขึ้นไปถึงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ต่ำสุด ของราคา โอเคไหม นี่คือความหมายของแท่งเทียนแต่ละแท่ง